ค่ะตอนนี้นะคะเรานั่งอยู่บนรถกระบะนะคะ ก็เป็นรถของน้านะคะ ก็คือ เรามาขนตู้เย็นนะคะ
พอแล้วกันนะ
ตู้เย็นอยู่ที่ร้านแม่แล้วแม่บอกว่า ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีคนอยู่นะคะ ก็เลยจะเอามา
ใครบอกไม่อยู่
ใช้ที่บ้านไว้บนห้องนอนนะคะ เพราะว่าแบบใส่ขนมใส่
ขี้เกียจ
<laughs> นั่นแหละขี้เกียจลงไปหยิบน้ำขี้เกียจหยิบนมขี้เกียจหยิบขนมอะไรอย่างงี้นี่ค่ะตู้เย็น โอเคค่ะ ก็ตอนนี้เราอยู่บนรถบรรทุกนะคะ คือแบบ เราไม่เคย เรียกว่าเราเคยนั่งรถกระบะแบบเนี้ย แบบ5 ปีครั้งหนึ่งเนาะคือแบบเคยนั่งแค่ไม่ถึง10 ครั้งนะคะ ไม่ถึง5 ครั้งด้วยซ้ำไอ้เลยว้าว เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศตอนที่เรานั่งรถกระบะกันเลยถามว่ามาถ่ายทำไมคือเราไม่เคยนั่งไม่ค่อยได้นั่งนั่นแหละ คือมันรู้สึกสนุกมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ คือแบบมันรู้สึกยังไงไม่รู้ว่ามันเสียวแล้วแบบมันได้ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะโอ้ ฟินมาก เฮ้ยแอบแย่งขนมสวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้เราอยู่กับลูกพี่ลูกน้องนะคะ เป็นพี่ชายค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นทายสี M&M กันค่ะ เขาไม่อยากเผยตัวตนนะคะ เพราะเขาคิดว่าเขาหน้าตาขี้เหร่ค่ะจริงค่ะ เขาก็ขี้เหร่แล้วค่ะ ค่ะ <laughs> วันนี้จะมาเล่นทายสี M&M กันนะคะ คือจริงๆมันเป็นของเราแต่เขาแอบแกะไปแล้วนิสัยแย่มากๆเลยนะคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูสุ่มกันเลยนะคะว่าเราจะได้สีอะไร เราจะทายก่อนค่ะว่าเราคิดว่าเราจะหยิบสีอะไรอ่ะถือว่าอย่างนี้ เดี๋ยวเราคิดว่าน่าจะเป็นสีน้ำตาลนะสีน้ำตาลนะคะมาดิ
หยิบเองเดี๋ยวหยิบเอง
อ้าว
เสียอะไร
สีน้ำตาล โอ้ยสีเขียวเอามา หยิบได้สีเขียวนะคะทำไมไม่ให้เราจับกันเองอ่ะเอ้ยรู้เรื่องเลยทำไมสีแดงมา
ห้ามมองดิ
ยื่นมาใกล้ๆกล้อง อะไร
เห็น ผิด
โอ้ยได้สีน้ำตาล เดี๋ยวไปบรรยากาศกัน ตอนนี้อยู่ที่พาต้าค่ะบ้านอยู่ตรงนี้เอง มีคนบีบแตรใส่ด้วย เหมือนแบบเราเดินอยู่กลางถนนที่พี่แบบโอ้มันฟินมากอะ ดูหน้าเราในกล้องนะคะ เห็นไหม นั่นน่ะ วันนี้นะคะ ไม่มีแล้วโอเค ค่ะก็ สำหรับวันนี้มาแค่แบบสั้นๆ2 นาที3 นาทีอะไรอย่างนี้นะคะ เอามาอีกเม็ดนึง
สี
สำหรับสีเขียวโอ้สีดำเนี่ย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ทำคายให้ด้วยนะคะ
เขากินสีเขียวหมดแล้ว
ใครเคยนั่งรถบรรทุกกี่รอบคอมเมนต์ บ๊ายบาย